แสดงว่าไฟแรกวัวตาย
เอาเดี๋ยวลงมาก่อนแล้วขึ้นพร้อมกัน
ลงไม่เป็นเลยเขาเนี่ย
ยุ่งนะดิ
ออกไปนู่นเนี่ย ลงให้มันเนียน
วิ่งตามกันไปเลย
วางไหนโรตีอยู่ไหนวะ
หมดแล้ว
เอาว่าผมตามซื้อว่า
นี่อยู่นี่
ฟังบริการลุงหน่อยว่าลุงเมาแล้วเนี่ย ของเราต้องไหนทำไม่ทันแข่งกับเขาแน่เหี้ยเสกพังก่อนแน่
เอ้ย
ตัวนี้แม่งแรงเว้ย
พุชเชอร์ เสียงดังมากแม่ต่างกับพุชเชอร์เลยเหี้ย
ตักไม่ได้เร่งเครื่องเลย
ระวังถ่านด้วยนะ
แม่งบินสวยๆดีๆเป็นด้วยเหรอตั้งแต่บินเชน่าเลยนะ
ระวังถ่านด้วยเร่งๆตอบ
จะตัดเลยเหรอ
ๆฮะ
จะตัดเลยเหรอ
เปล่า โอ้เขาสีแม่งจำกว่าวะ
ทำใหม่
ฮะ
ทำสีใหม่
ของเขาสียังจำกว่าวะลุง
แล้วแต่หางมันสวย
ลุงเลี้ยวกว้างหน่อยดิ
ไม่ได้เราเล่นแบบสปอร์ตเตอร์
มันโป๊ยากนะไอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันโป๊ยากนะ แล้วไอ้นุช
เดี๋ยวเดี๋ยว
จานไปไหนไกลยังน่ะ
เก็บเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้นกไม่เอาอ่ะ โอ้
เฮ้ยอย่าลง
เอ้ยปีก
ได้ปลายปีกด้วย
เฮ้ยไม่โดน
โดน
โดน
ลงนิ่มแล้วนะเนี่ย
เออ
ก็มึงลงให้ตรงรันเวย์
ไปซื้อสีมาเลย แท็กซี่จะช้าดิโอ้โห อย่าเร่งดิเจ็ตที่ไหนมันเล่นได้วะ เจ็ตที่ไหนมันดังวื่นวื่นได้ ฮะ
ต้องแบบป๊อปพอลงถึงรันเวย์แล้วคลายหน่อยวู้
เอารถไปลากไหมต้องเอารถไปลากไหม
ใช่เข้าเกตแล้ว
ฟังไปดูใต้ปีกก่อนฟัง
ไม่มีหรอก
มา
นี่
หากไม่มีนะเบียร์ทั้งหมดกูเลี้ยงมึง
ไม่มีหรอก
เฮ้ย
ลงให้สู้เสีย รอบนี้รอบพาณิชย์
นึกว่าจะเหมือนของอาจารย์ซะแล้ว
มีที่ไหน ไหนโถงั้นจิ๊บจิ๊บ
ปีกซ้ายอ่ะ
อย่างนั้นจิ๊บจิ๊บ
ปีกซ้าย
มันก็ดีกว่าแกะสติ๊กเกอร์บนปีกอะวะ